สวัสดีครับน้องๆ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์กำหนดให้ an เท่ากับ สอง ยกกำลัง n บวกหนึ่งบวกด้วย สาม ยกกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย สี่ ยกกำลัง n bn เท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n และ a เท่ากับ ซิกมา an จาก n เท่ากับหนึ่งจนถึง n เท่ากับ infinity b เท่ากับ ซิกมา bn จาก n เท่ากับหนึ่งจนถึง n เท่ากับ infinity ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ a บวก b เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ งั้นเรามาหา a กันก่อนนะครับน้อง จากที่โจทย์บอกมาว่า an เท่ากับอันนี้ และ a เท่ากับ ซิกมา an จาก n เท่ากับหนึ่งจนถึง n เท่ากับ infinity น้องจึงได้ว่า a เท่ากับ a หนึ่ง บวก a สอง บวก a สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก a infinity ซึ่ง a หนึ่งนะครับน้อง คือการนำหนึ่งมาแทนค่าใน n จะได้เป็น สอง ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งบวกด้วย สาม ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งส่วนด้วย สี่กำลังหนึ่ง แล้วตรงนี้นะครับ น้องบวกด้วย a สอง a สองเนี่ยก็คือนำสองมาแทนค่าใน n น้องก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังสองบวกหนึ่งบวกด้วย สาม ยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย สี่กำลังสองแล้วก็บวกด้วย a สาม a สามก็คือนำสามมาแทนค่าใน n จะได้ สอง ยกกำลังสามบวกหนึ่งบวกด้วย สาม ยกกำลังสามลบหนึ่งส่วนด้วย สี่กำลังสามแล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนถึง a infinity นะครับ น้องก็จะเขียนใหม่ได้เป็น สอง ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งก็คือ สอง ยกกำลังสองบวกด้วย สาม ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งก็คือบวกด้วย สาม ยกกำลังศูนย์ส่วนด้วย สี่ ยกกำลังหนึ่งก็คือ สี่ บวกด้วย สอง ยกกำลังสามบวกด้วย สาม ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วย สี่ ยกกำลังสองบวกกับ สอง ยกกำลังสี่บวกกับ สาม ยกกำลังสองส่วนด้วย สี่ ยกกำลังสาม ทีนี้ปั๊บน้องลองสังเกตที่สองดูนะครับ ตรงนี้มันสองยกกำลังสอง ตรงนี้มันสองยกกำลังสาม ตรงนี้มันสองยกกำลังสี่ แล้วน้องลองสังเกตที่สามดู มันสามยกกำลังศูนย์ สามยกกำลังหนึ่ง สามยกกำลังสอง สังเกตที่สี่ สี่ยกกำลังหนึ่ง สี่ยกกำลังสอง สี่ยกกำลังสาม ดังนั้นน้องสามารถเขียนอนุกรมนี้ให้เป็นอนุกรมเลขาคณิตได้ โดยการแยกตัวเศษออกมา ซึ่งจะเขียนใหม่ได้เป็น สองยกกำลังสองส่วนด้วยสี่ บวกด้วยสามยกกำลังศูนย์ส่วนด้วยสี่ ตรงส่วนนี้ ก็จะกลายเป็นบวกด้วยสองยกกำลังสาม ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสอง บวกด้วยสามยกกำลังหนึ่ง ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสอง ตรงส่วนนี้ก็จะกลายเป็น สองยกกำลังสี่ ส่วนด้วย สี่ยกกำลังสาม บวกด้วย สามยกกำลังสอง ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสาม ดังนั้นนะครับน้องจะได้อนุกรมเลขาคณิตออกมาสองอนุกรม ก็คืออนุกรมนี้ และอนุกรมนี้ เขียนใหม่ได้ดังนี้นะครับ สองยกกำลังสองส่วนด้วยสี่ บวกด้วย สองยกกำลังสามส่วนด้วยสี่ยกกำลังสอง บวกด้วย สองยกกำลังสี่ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสาม บวกกับ สามยกกำลังศูนย์ส่วนด้วยสี่ บวกกับ สามยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสี่ยกกำลังสอง บวกกับ สามยกกำลังสองส่วนด้วยสี่ยกกำลังสาม อ่าแล้วน้องรู้ไหมครับว่าอนุกรมเลขาเนี้ยมี r เป็นเท่าไหร่ จากสองยกกำลังสองมาสองยกกำลังสามก็คือคูณด้วยสอง จากสี่ยกกำลังหนึ่งมาสี่ยกกำลังสองก็คือคูณด้วยสี่ ดังนั้นจากนี้ มาเป็นอันนี้ ก็ต้องคูณด้วยสองส่วนด้วยสี่ สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสอง อ่ะแล้วอนุกรมเลขาคณิตนี้ล่ะมี r เป็นเท่าไหร่ครับน้อง จากสามยกกำลังหนึ่งมาเป็นสามยกกำลังสอง คือคูณด้วยสาม จากสี่ยกกำลังสองมาเป็นสี่ยกกำลังสามคือคูณด้วยสี่ ดังนั้นจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ ก็ต้องคูณด้วย สามส่วนสี่ แล้วก็ในการที่น้องจะทำสองส่วนนี้ต่อได้เนี่ย น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ให้อนุกรมอนันต์นี้เป็นอนุกรมเรขาคณิต โดยค่าสมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วมหรือค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง จะได้ผลบวกของอนุกรมอนันต์นี้มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ซึ่งน้องลองดูอนุกรมนี้นะครับ r มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ค่าสมบูรณ์ของ r ก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองด้วยนะครับ แล้วหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งไหมครับก็น้อยกว่านะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ เอาแล้ว r ตัวนี้บ้างล่ะ r มีค่าเป็นสามส่วนสี่ค่าสมบูรณ์ของ r ก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องมีค่าเป็นสามส่วนสี่ด้วยใช่ไหมครับ และสามส่วนสี่เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งไหมครับ ก็น้อยกว่านะครับ ดังนั้นอนุกรมนี้ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ งั้นเรามาทำกันต่อนะครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ของอนุกรมนี้คืออะไรครับน้อง ก็คือตัวแรกสุดเลยใช่ไหมครับ ก็คือสองยกกำลังสองก็คือสี่ สี่ส่วนด้วยสี่ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ ส่วนด้วย หนึ่งลบ r r มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง บวกกับ อนุกรมนี้ น้องว่าอนุกรมนี้ เอ หนึ่ง มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือตัวแรกสุดเลยใช่ไหมครับก็คือสามยกกำลังศูนย์ส่วนด้วยสี่ สามยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ก็ต้องมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นมันก็คือหนึ่งส่วนด้วยสี่ ก็คือหนึ่งส่วนสี่ ส่วนด้วย หนึ่งลบ r r มีค่าเป็นสามส่วนสี่ก็กลายเป็นหนึ่งลบ สามส่วนสี่ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสี่ ส่วนด้วย หนึ่ง หนึ่งก็คือสี่ส่วนสี่ สี่ส่วนสี่ลบสามส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับน้อง เราสามารถนำกลับสองขึ้นมาคูณข้างบนได้ใช่ไหมครับกลายเป็นสองส่วนด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็คือสอง บวกด้วย หนึ่งส่วนสี่ตัดหนึ่งส่วนสี่ได้ใช่ไหมครับก็คือได้เป็นหนึ่ง สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม ดังนั้นน้องจะได้ว่า a มีค่าเป็นสามนะครับ